ไทยแลนด์ 2024 นะคะ วันนี้ก็เป็นเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะมิโลกำมลสกุลรองอันดับ 3 Miss Grand Thailand 2024 ค่ะ ก็ขอบคุณ 4U2 มากๆนะคะ ขอบคุณฟ้ากับมามากที่เชิญพวกเรามานะคะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ ก็จริงๆ คุ้นหน้าหลายคนมากๆเลย แต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้พูดคุยหรือว่าได้เจอกันก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ใบมิ้นกิติยาพรคุ้มมี รองอันดับ2 Miss Grand Thailand ค่ะ ก็อยากจะให้ฟ้ากับมานะคะ สนับสนุนเวที Miss Grand Thailand แบบนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะคะฝากแบรนด์4U2 ไว้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ใบเฟิร์นกัญญาพัฒน์พรรุ่งเรืองค่ะ รองอันดับ1 Miss Grand Thailand ปี 2024 ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณ 4U2 นะคะ ขอบคุณฟ้า ขอบคุณมานะคะ ที่เชิญพวกเรามาเป็น ส่วนหนึ่งของงานดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นสปอนเซอร์ให้ Miss Grand Thailand ต่อไปแบบนี้อีกนานๆเลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝาก 4U2 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะหลินมา ค่ะ หลินมาลินชรานันท์นะคะ Miss Grand Thailand 2024 ค่ะ ก็ปีที่แล้วนะคะมาในฐานะอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่หลินรักมากๆ สำหรับ 4U2 นะคะ ปีนี้ก็มาในฐานะ Miss Grand Thailand แล้วก็ยังอยู่กับแบรนด์นี้อยู่นะคะ ก็หวังว่าแบรนด์ 4U2 นะคะจะยังเป็นแบรนด์ที่สนับสนุนพวกเรา Miss Grand ต่อๆไป แล้วก็เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ที่น่ารักทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ทวีพรพิงจำรัดนะคะ ก็ดีใจมากๆ วันนี้เป็นการดีลงานแบบไฟไหม้เลยนะคะ ที่เห็นเดินเมื่อกี้คือเพิ่งลงจากวินนะคะ 25 นาทีจากพระราม9คือตาเป็นวุ้นเลยค่ะตอนนี้ ก็ขอบคุณทางพี่ๆ4U2 มากๆนะคะ ที่เชิญอุ้มมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยรอบที่แล้วเรามาในทีม Miss Grand Thailand 2023 วันนี้มาในรุ่นของรุ่นพี่แล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ยังรักแล้วก็เอ็นดู Miss Grand Thailand แล้วก็เอ็นดูพวกเราทั้งหมด